ธรรมศาตร์ต้องอินใส่กับการพัฒนาแห่งหนึ่งทุกทานว่าธรรมศาสตร์สำคัญบ่อธรรมศาตร์สำคัญกับชีวิตเท่าไรเพัฒนาการพัฒนาต้องเคี่ยงผูกไปกับการหักษาธรรมศาสตร์หากธรรมศาสตร์เขาต้องผักชีวิตหักชีวิตเขาต้องักธรรมศาสตร์เพราะนัานธรรมศาสตร์จึงสำคัญหากธรรมศาสตร์เขาต้องักศักดิ์เด่นกันทุกทานอักษร์บ่อ เราอยากพัฒนาชาติต <normal> <JJonak for u> ้องพัฒนาทีคนอยากพัฒนาคนต้องพัฒนาที่คิดใจถ้าพัฒนาทีใดปรสบเร็จทุณทางเพื่อเกิดผลการพัฒนาทีข่าวบอดจุดประสงค์ของการนำเสนอมือนีคือการหักษาธรมภาสตร์มศาสาร์คือทุกจงทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ทุกท้ายว่าธมศาสาร์คืออย่างและคําว่าพัฒนาเป็นอย่าง คำภาษาก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้เอาไวา้จะเป็นสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตว่ทั้งคนเฮาต้นไม้ใบหญ้าผู้พัป่าดุนั่นก็คือคธรรมศาสตรคคำว่าพัฒนาแบบดุยุนั่นก็คือตอบสนองเศรษฐกิจของคนกลุ่มใหม่โดยนักใส่สวัสดิกรถึงตกอโดยการป่อเต่อตอกธรรมศาสตร์แน่นอนเมื่อมีการพัฒนา,นาต้องมีปัญหาตามมาปัญหา การตักใหม่ทำลายป่าทุกท่านคิดว่าการตักใหม่ทำลายป่ามันทำลายธรรมชาติการร้องสาธิวิญญอณการปล่อยก๊าซคาร์บอนนี้เขามีออกไซด์อยู่ในอากาศในอากาศเท่าเหตุให้อากาศเป็นพิษการทิ้เขี้ยะยามสาดทุกท่านคิดว่าธรรมชาติสำคัญกสิทธิ์ทุกท่านคิดเบิ่งว่าถ้าโลกเขาไมีต้นไม้เขาจิอยู่ได้ขนาดไหนถ้าโลก เมื่มาลุกยิงมีตัวใหม่เพราะิบนกหอนเพราะฉันทรร่าสาจะสังส์คักับชีวิตเขาแน่นอนเดิมีนบ้านัเกิดถึนการตั้งใหม่กลายตาการกินเพียรสาใส้การปล่อยกาสการนี้ก็ไ่ได้ใส่กับบอากาศเฮ็ดให้อากาศี่การพันผวนเกิดให้น้าหัวเกิดให้แหงเกิดอากาศเป็นผิดที่เอ็อทุกท่าทุกท่าเพื่อยินับไ้น้ำหัว ชีแคข็ันไทยสองแคข็ากกากอเมื่อวันที่ไหนให้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามวันที่หาเดือนเก้าผี่านมาสตรอัตมายังจืงทั้งใจตลอดเมื่อวันที่สามวันที่หาเกิดขึ้นนักหน่วงรุปีหนอเจ้าแเขงบังไก่และสองแคข็ากการัฐบาลประกาศว่าเป็นไห่ที่บ้านแห่งชาติและต่อมาไม่แห่งแรกเกิดขึ้นอยู่านนือแต่ทวงพติกรรม การเป็นไอพิบัติแห่งารคือกันเพราะว่ายังเขาแนะาำพระสุนทรมันตายต้องรายงานผลผลิตนี่คือความสำคัญของธรรมศาสตร์บทเสนอของอามารย์คือจะให้เห็นความสำคัญของธรรมศาสตร์อากาศเป็นหินอากาศเป็นหินหย่อนห้าวตัางจักรงาลอ่ห้อมือสิบหลอดความห่าดเป็นให้อากาศเป็นหินเขาปล่อยอากาศนไปแน่นอนเมื่อมีปัญหาต้องมีท่าแก้ไขปัญหาเมื่อมีแฉะ เาต้องมีสว่านเมื่อมีสว่างก็ต้องมีมาบเบี้ยเมื่อกีนกูยิงก็ต้องมีกู้ชยแม่บอกเออแบบนี้มันจะเริ่มว่าวิธีแก้ไขปัญหานี่คือวิธีแก้ไขปัญหาเราเริ่มจากไหนเริ่มจากการปลูกผังแนวคิดท่านสุภาพที่ผมเคยบอกไปว่าเมื่อพนักงานทหารตำรวจเมื่ออยู่กั๊าซสชงต่อไปก็สชนหักเมื่อจะไปต่อไปก็สชงผิด จึงแม้ลูพักและวแม่บอกวก็สสล่าทถ้าดูเอาไว้อีกว่าพวกผิพผักก็แม่พวกสัวแต่พวกสัวคือการเห็ดพิดจะมัเปลี่ยนแปลงผักเพราะสถานการแก้ปัญหาหนึ่งบงเห็นปัญหาบ่งเห็นปัญหาอย่งเห็นผลกระโบเห็นผลเชียหายเห็นการเลียนแปลอเมา่อี้าม่กัรเพัานาเาเห็นหมอกหมงแ่ดอ สองทรงเสริงทรงเสริงไหนก็เจาเช่นวตยางท่านเกี่ยวอุุ้ทีเดชเพื่นะครับที่ักวัดที่เด่นจากอาเซียนเพื่อนะครับที่เด่นจากรัฐบาลน้านารขอวัดทรงเสริมสามสนับสนุนสนับสนุนในก็เจาะผูกหักด้วยจะขอแผงซองนี่เป็โน้องลูกสิ้นทสมดุลใก็เจาะผูกหัก4ีลูกต้นไม่ตัวแทนั่นก็คทอ่ลูกต้นใม่ตัวแทนัเขาบอกทีว่าตรงจากฟางที่เป็นแบบนักสุธิปัญญา จงพาชีวิตไว้กับสติปัญญาและจะพาชีวิตไว้กับสุขสตากับเบิกบูเห็นนี่คือหลักฐายเราสามารถเพล่ในในำดั้กัจ้าละกว่นานำดั้กเจ้าละก่เกาเป็นพื้นที่ที่ว่าอุดมสมบูรณ์ทีสสสาาส่สุดธรทักษะกอุดมสมบูรณ์นี่คือสิ่งที่อยากมีสอนกับมีอากาศออกซิเจนสบายนี่คือแหล่งทักษะกอุดมสมบูรณ์เขาอยู่ในเมื่อมันฮอนแต่ว่าในิการพัฒนาแบบการศึกษาธรรมชาติ เพราะฉะนั้นต้องแยกรูมิภาบการวางแผนการรักศึกษาโรคเฉะการเ้บอกรักษาธรรมชาติดังคบอกที่ว่าการล่อทางที่ตงใช่วยคนการล่อทางสนอันไหนในช่วยสาขัันเลาทันปรแวณคนเราทักษช่วยสาสาที่จะนำพาประเทศสาตุ้มจะเลิกแมบอกเพราะฉะนั้นอาตมาองมางสรุปว่าถุกต้องี้สุว่าเป็นการฝกฝัา ไร่เ่าขอเขามีพื้นทีสีเขียวตลอดไปดังคําเบาที่ว่าทุกคนหัวแม่หัวใจกันไม่รับเดี่ยวก็พวกอไปไอ้ก็พวกแม่ปากเรื่องเปียกับเราต้องเดียวหัวสมัครประรับผ่าไพ่ง้ายไปแต่ต้องใช่พวกเลาไว้พวกจึงจะสามารถพระรับผ่าไพ่ง้าไปเพราเข้าใจ